สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ เอ๊ะ ที่นี่มันสี่ทุ่มอะ ที่นู่นก็คงสามทุ่มเนาะ ไทยกับมาเลต่างกันชั่วโมงหนึ่ง มาเลเร็วกว่า เบื่อ กำลังจะไปกินข้าว อยากกินติ่มซำ ไปหาติ่มซำ เค แอล ตอนกลางคืนกิน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง อร่อยไหม แต่ว่าอยากรู้ว่าว่าใครกินเจครบสิบวันมั่ง คงมีหลายคนอะเนาะกินเจครบสิบวัน ยิ่งคนที่อยู่แบบอำเภอที่มันแบบจังหวัดที่มันแบบมีอาหารเจขายแบบเขาแบบรณรงค์กันกินเจอะไรเงี้ยเหมือนภูเก็ตเงี้ย ก็คงสบายอะเนาะไปไหนมาไหนก็แบบเจ แต่เห็นเขาว่าของแพงมากเลยใช่ไหมคะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันเพราะว่าน้ำท่วมแล้วผักมันไม่ค่อยมีแล้วมันมันแพงหรือว่าอะไร หรือว่าเพราะเพราะมันเป็นปีหนึ่งอะเนาะพ่อค้าแม่ค้าก็ต้อง <laughs> เอากำไรกันสุดชีวิต แต่บางคนก็บอกว่าแบบเขาบอกว่าแม่ค้าบอกว่าเอ้ยของมันหายากก็เลยต้องขายแพง แต่ทีนี้พอมาอีกปีหนึ่งก็แบบก็มีคนบอกว่าให้ญาติอะทำขายมันก็บอกว่าไม่เห็นแพงเลยเพราะมันมีแหล่งที่มาอะไรอย่างเงี้ยเอออยากรู้ ปีนี้ไม่ได้กินเจเลย อยู่มาเลเซีย เป๊ะ มาที่นี่สิบ สิบ ยี่สิบวันนะคะ ก็มันพอดีกับที่เขากินเจสิบวันเลย อืม ก็เลยอด ปีหน้าต้องทำไม่ได้ แต่ปีหน้าจะพยายามนะ เคยกินเจเยอะสุด สามวัน นี่ นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะ สำหรับ สำหรับเรา นี่ไปดีกว่า เบื่อแล้ว แต่ไปกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูนะ บ๊ายบาย